สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนวิชาชีพระยะสั้นอาหารว่างเพื่อสุขภาพ วันนี้ครูไหมจะมาแนะนำการทำข้าวโอ๊ตอบราสเบอร์รี่นะคะ จะเป็น ขนมอบธัญพืชนะคะ เพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง นะคะ ส่วนผสมแรกก็คือกล้วยหอมนะคะ1ลูก ข้าวโอ๊ต แป้งสาลี น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว ราสเบอร์รี่ แช่แข็งนะคะ น้ำมันมะพร้าว เบกกิ้งโซดา ผงฟู อบเชย นมสดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตอกไข่นะคะ ใส่ลงในภาชนะ ทั้ง2ใบเลย ใช้ทั้งไข่แดงและไข่ขาวนะคะ แล้วก็ กล้วยหอมของเรา ถามว่าใช้กล้วยแบบอื่นได้ไหม ได้ค่ะ กล้วยน้ำว้าบ้านเราก็ได้ แต่กล้วยหอมเขาจะมีคุณสมบัติที่แบบว่ามีกลิ่นหอมค่อนข้างที่จะ กลิ่นหอมมากกว่ากล้วยประเภทอื่นๆนะคะ ไม่นิยมใช้กล้วยไข่ นะ เสร็จแล้ว เราจะใช้ นม เทลงไป แล้วก็น้ำมันมะพร้าวเทลงไป หลังจากนั้นนะคะ ใช้เครื่องตี ก่อนตีเราเอาหัวตีนะคะ กดลงไปในภาชนะก่อน พยายามอย่าเปิดเครื่องแล้วก็จุ่มลงไป เพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยว ส่วนผสมของเราจะกระเด็นใส่นะคะ ถ้าไม่มีเครื่องตีนะคะ ใช้มือบดกล้วยให้ละเอียดก่อนแล้วค่อย ใช้ตะกร้อมือเราอะค่ะ ตีให้ผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งก็ได้ พอกล้วยเริ่มเข้ากันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลย น้ำตาลปี๊บหรือว่าเป็นน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ตีจนกว่าส่วนผสมจะเข้ากัน แล้วก็จนกว่าน้ำตาลปี๊บของเราจะละลายนะคะ ก่อนที่เราจะอบอย่าลืมวอร์มเตานะคะ ให้ได้อุณหภูมิ150นะคะ ก่อนที่อบ แป๊บนึงนะ ใช้ช้อนช่วยกดให้น้ำตาลทรายมันละลายไวขึ้นก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆเนี่ยเขาจะละลายไวกว่าน้ำตาลปี๊บบ้านเรา เอาที่เราหาได้นะคะ เพราะแต่ละพื้นที่ วัสดุหรือว่าส่วนผสมเนี่ยเราหาได้ไม่เหมือนกันแต่ให้ เขามีความหอมจากน้ำตาลปี๊บนิดนึง ถ้าใครหาน้ำตาลมะพร้าวได้แท้ๆได้ก็ดีค่ะดีต่อสุขภาพด้วย ถ้าเราไม่มั่นใจว่าละลายหรือเปล่าเนี่ยเราสามารถล้างมือแล้วก็ใช้มือนะคะ บี้ช่วยบี้ช่วยคนได้ค่ะ ก่อนทำอย่าลืมล้างมือนะคะ น่าจะเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราพักส่วนผสมส่วนที่1เอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำข้าวโอ๊ตนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องอบนะคะเพราะเดี๋ยวเราเอาไปอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ แป้งสาลีนะคะเราจะเทส่วนผสม ของแห้งรวมกันทั้งหมดเลย อบเชยใส่ลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่มีอบเชยไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผงฟูเบกกิ้งโซดา เราจะเหลือราสเบอร์รี่ไว้ลำดับสุดท้ายเลยนะคะแล้วก็คนส่วนผสมของแห้งของเรานะคะ ให้เข้ากัน ย้ำนะคะเมนูนี้จะเป็นเมนูรักสุขภาพหวานน้อย แล้วก็อยู่ท้องได้นาน สามารถรับประทานตอนเช้าหรือว่าก่อนทำงานก็ได้นะคะหรือทานแทนข้าวเลยก็ได้ สามารถทำเก็บไว้ได้นะคะแช่ในตู้เย็นได้อยู่ประมาณ1เดือน ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะนำส่วนผสม ของแห้งเนี่ยใส่ในส่วนผสมส่วนที่1นะคะ ค่อยๆใส่ส่วนผสมของแห้งลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากัน พยายามคนให้ทุกอย่างเข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะสังเกตได้ว่า ขนมอบธัญพืชของเราเนี่ยจะมีข้าวโอ๊ตเป็นหลักนะคะ ยืนพื้นเลยเพราะเราพยายามจะใช้แป้ง สาลีในการผสมเนี่ยน้อยที่สุดนะคะให้น้อยที่สุดให้เราได้จากธัญพืชให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะได้พลังงานจากธัญพืช แล้วก็ใส่ ราสเบอร์รี่ของเราลงไป ถ้า บ้านเราไม่มีราสเบอร์รี่สดใช่ไหมคะเราก็ใช้เป็นราสเบอร์รี่แช่แข็งไปเลยนะคะใส่ราสเบอร์รี่ลงไปนะคะคนเบาๆมือนะคะแค่พอเขาเข้ากัน แล้วเราก็นำไปอบได้เลยค่ะเทใส่พิมพ์แล้วก็อบได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะทาพิมพ์ นะคะเอา เนยขาวนะคะทาพิมพ์ของเรานิดนึง ปริมาณของ ข้าวโอ๊ต ราสเบอร์รี่ของเราเนี่ย ก็น่าจะได้ประมาณสัก3ถาดนะคะ หรือ2ปอนด์กว่าๆเกือบ3ปอนด์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เทส่วนผสมลงไปค่ะ อย่าลืมนะคะ2ใน3ของภาชนะ เราจะไม่เทส่วนผสมของเราเต็มพิมพ์นะคะ เพราะส่วนผสมของเราจะขึ้นอีก เท่าตัว แบ่งกระจายให้เท่าๆกันนะคะ ถ้าเรามี แพมเบอรี่หรือว่าสตรอเบอรี่อบแห้งเราสามารถมาตกแต่งด้านหน้าได้เหมือนกัน แต่อันนี้ แน่นไปด้วย ราสเบอร์รี่เรียบร้อยเราก็ พอแล้วนะคะไม่ต้องใส่แล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะที่เราใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปอบนะคะใช้ไฟ 130 ถึง 150 องศา อบประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีนะคะขึ้นอยู่กับเตาแต่ละบ้านนะคะให้สังเกตดูขนมของเราขอบด้านข้างนะคะว่าโอเคเหลืองใช้ได้แล้วก็โอเคปิดไฟแล้วยกออกมาเดี๋ยวเราเอาเข้าเตาอบกันค่ะ ใช้ไฟนะคะอย่าลืม 150 ข้าวโอ๊ตราสเบอร์รี่ของเรานะคะก็ได้แล้ว เดี๋ยวเรานำไปพักให้เย็น นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาหั่น ดูเนื้อข้างในกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ข้าวโอ๊ตอบราสเบอร์รี่ของเรานะคะได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำมาจัดใส่จานกันค่ะ หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรานำมาจัดใส่จานกันค่ะ แนะนำนะคะให้ทานกับน้ำผึ้งหรือว่าจะเป็น แยมสตรอเบอรี่ของเราก็ได้นะคะเป็นอาหารเช้า รับประทานกับน้ำผึ้งหรือแยมของเราก็ได้ ข้าวโอ๊ตอบราสเบอร์รี่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ